หมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วจะบอกว่าเฉพาะแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
E where? E where? E where?
คือยังไงเปิดเพลงเนี่ยคือยังไง
อยากร้องเพลงด้วยอ่ะ
C H A R L I E yeah
สีแดงหอมมากใช่ค่ะเพื่อนๆ
เรื่องนี้เราผู้หญิงเขาทำอยู่นะครับ เราให้เขาทำเต็มที่นะ เราไปเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนแบบ มือหนักนะเว้ยพี่ผมจะบอกให้ เฮ้ย
โดนมาแล้ว
ใครไม่เชื่อ โอ้โห
เขาตั้งใจทำมากอะใครบอกฟังเสียงสาม
หลังๆอะเขาไม่ค่อยยั้งมืออะมือหนักมากนะพี่ you know
I don't know,
เออ I'm
เพื่อนๆจริงๆ
Charlie, please.
แนะนำกดตะกร้าได้เลย
sorry I'm sorry
คือปกติเขาก็ราปกติหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่นะคะเป็นเซ็ต
เออนั่งดูแค่นั้นก็มีความสุขแล้วเอ้ย
เป็นเซตเหรอคะ
you know I please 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 when you บัก me อ่ะ
ราคาเซต ราคาเซ็ตพันสองเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบนะคะ ตอนนี้ถ้าหนึ่งเซ็ต
เอาตายแล้วราคามันเด้งขึ้นมาแล้วว่า
โอ
your hand อ่ะ
้แสดงว่า
ตายแล้ว
บักโอ้โห
หมดแล้วราคาแต่ก็ยังคุ้มอยู่ดีนะคะ เพราะว่า
Who?
ยังหนักเลย
สองเซตนะคะเหลือ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด
Who?
บาทนะคะ ซึ่งคุ้มมากได้ไปเลย แปด ชิ้นนะคะ คุณได้โลชั่นเอ่อ body lotion ไปสองนะคะ แล้วก็ perfume ไปสองแล้ว
มาดามพี
เอาเอาเอาฟางฟางพี่ปูขอไม้เพิ่มแล้ว
ก็ตัว Secret Oil อุ้ย
เก่งมากกามินเก่งมาก
ได้มาอีกเหรอ
เก่งจริงเก่งจริงเก่งจริง
ใช่จะจะได้อีกแค่สองร้อยบ้าน
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว TikTok กำลังเพิ่มโค้ดส่วนลดให้นะคะสำหรับใครที่สั่ง สอง เซต สอง กล่องนะคะ ก็คือเหลือ
ชาลี wait eat
เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ได้อีกสองร้อยบ้าน
ฝากบอกคนที่คาตะกร้าไว้อยู่นะคะ
Good. Wait.
เดี๋ยวราคาจะเปลี่ยนแล้วรีบๆชำระให้สำเร็จ
โอเค อุ๊ยเขาแอบกระซิบมาว่าใครที่คาตะกร้าไว้อยู่ต้องรีบ
ใครอย่ามาดราม่าผมไม่ช่วยทำเค้กอีกนะ
check out นะคะ ต้องรีบจ่ายเงินก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวราคาจะเด้งแล้วนะคะ
พี่ผมจับอะไรได้บ้างอ่ะ
ซึ่งราคานี้นะคะ มีแค่ในไลฟ์พี่แน็กเท่านั้นนะ เราปล่อยให้เขาแบบ ให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ
พูดพูดไหมพูดไหม
เดี๋ยวฟังขายให้ เดี๋ยวฟังกับเจ๊ปูช่วยกันขายให้
สิ่งนี้นะพูดนะ
B where?
ก็ถ้าใครสงสารฟังแล้วเจ๊ปูก็
ปี
ช่วย
B B here.
ขอร้องช่วยจ่ายตังค์ด้วย
Charlie.
ยะ
เออ
อร่อย
Why every day eating?
เอ้า you know
I don't
ขอบคุณทุก
ซีเรียส
know.
การสั่งซื้อนะคะ
ซีเรียสซีเรียส
อันนี้ อยากจะบอกว่า
I eat เนี่ย because you
เก้าร้อย แปดสิบเอ็ด บาทได้สองเซตมันคือคุ้มมาก
before you remember you in Korea I don't eat
นะคะ ได้ไปเลยแปด ชิ้น
แต่แต่เพื่อนๆรอแป๊บนึง
yeah
Why?
three อ้าวก็
นะคะเขา กำลัง TikTok
when you แบบ
ใช่
กำลังเพิ่ม
hey please Charlie eat eat อ่ะ
คูปองให้อยู่นะ
Yes. Why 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 don't eat?
รอแป๊บนึงนะคะพี่ปูกำลังขอ
because I want หล่อ
เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดให้อยู่นะ
I want หล่อ every day I ก็
ใช่ค่ะ
คุ้มมาก
สามวัน eat one time yeah
Why?
but you come Thailand now อ่ะ I eat every day เลย
หรือถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากลองเซตทดลองก็คือ
Oh, really? I I I like you eating eating.
หนึ่ง หนึ่ง เซตนะคะ สี่ชิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
บาท แต่จริงๆคือแอบแนะนำว่าซื้อไปเลยสองเซตดีกว่า
You many many eating. I like.
เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเองเพิ่มเงินอีกประมาณ สองร้อย ได้ไปเลย แปด ชิ้นจาก สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็คือมีทั้งแบบว่า
เสียงอะไรมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหน้ากล้องอ่ะ
body lotion ก็ช่วยขายของอะเราไม่ขายอะ
Wow.
เจ๊
Wait, wait, every, everyone wait, please. Sorry. แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวหันมาโชว์ด้วยนะคะ
ได้ได้
สวยมาก
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะคะ
ฝีมือเขานี่สุดยอดเลยนะเขาแบบฝีมือคนทำเค้กอะไอ้บิบๆพวกนี้ไม่ได้ง่ายนะพี่ น่ารักมากเลยนะครับผม
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้าแล้วก็ จ่ายเงินด้วยนะคะ
เก็บเงินปลายทางได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมใครที่ชอบ น้ำหอมมาดามฟินขอขอย้ำอีกทีใครเคยใช้น้ำหอมมาดามฟินช่วยบอกหน่อยผมว่าหลายคนเคยใช้ เพราะว่าเวลาเราไปแฉนะเราก็จะเห็นบ่อยอยู่แล้ว แล้วผมเคยไปถ่ายเพลงกับของมาดามฟินด้วยนะตอนนั้นอ่ะ ชื่อเพลงฟิน เธอทำให้ฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอน
Yeah.
ร้องไงต่อวะ มันมันไหวมันคลั่งไคล้มันพำเพอ อยากจะเจอเธอทุกคืน I wanna be your boyfriend
เอ้ย
ฉันอยากจะเป็นแฟนของเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เค้กตะกร้าไหนคะ
อ้าว อ้าว ที่ผมกินห้าม อ้าว
โอเค good.
มีปลายทางใช่ไหมคะ
โอ้ยกูดด้วย
มีปลายทางค่ะ
มีเก็บปลายทางด้วยนะคะเพื่อนๆ เราปล่อยให้เขากินไปนะคะ แล้วก็
อ้าว
ใครที่สนใจซื้อน้ำหอมนะคะ กดใส่ตะกร้าแล้วก็กดจ่ายเงินด้วยนะราคานี้ในไลฟ์นี้
หรอ
ว้าว
เท่านั้น
แทน
You tell me no แต่ก็ไม่แน่ลองดูก่อนอ่ะให้เขาได้ลองดูก่อน
ไอ้ในกล้องมันก็จะนี่ไงในกล้อง
แทนแทนแทน
ในกล้องอะไรแหละฟ้าง
แต่ว่า ในกล้องเป็นชาลีกามินแต่ว่า
ไม่เลขอ่ะ
หนึ่งศูนย์ข้างบน
อ่า เลขสลับได้
ว้า
เออ
นี่นะคะเขาปักกลับหลังด้วยนะ
วสวยมา ก
อ๋อเออใช่เขาปากกับหลังมาดามพิน
โอ้น่ารักน่ารักมาก
น่ารักมากเลย
อ่ะ sorry พินพิน here มาดามพินไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก่งมาก
กับหลังเขารู้ว่ามันจะ
Yes มาดามพิน love
ใช่
อ่าใช่
ต้องสลับ อ่า
ว้าว
พี่แน็กเก่งมาก
พี่แน็กเก่งมากเลยพี่แน็กเหนื่อยไหม
สลับเลขหนึ่งเมื่อกี้
ทุกคนกดติดตามสวยนะคะ
พี่แน็กเหนื่อยไหมทำเค้กอ่ะ
ไม่เหนื่อยยกพัก
พี่แน็กเก่งมากเลยอ่ะ
ชาลี
โอ้ โอ้ เดี๋ยวฉันขยับ เดี๋ยวฉันขยับให้ ฉันขยับกล้องให้อ่ะเร็ว
ใครยุกูงานไม่มีทำเดี๋ยวก็มาว่าอีก
ชาลี
อย่าเดี๋ยวบิน
เดี๋ยวช่องเบนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
เก็บไว้ไปทำหลังกล้อง
เดี๋ยวก็อดแบนเดี๋ยว maybe ก็อดแบน
เอาเลยพี่สันพี่สันเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเล ย
เอาเลย
โอ้โห
เออ
นี่เอานี่บังเอานี่บัง
แล้วก็มาถ่ายเพื่ออะไรโตกันแล้วโอ้ย
นี่นี่ นี่นี่อ่ะเอามาดามฟินบังเออ
เออเขาแดกไปแล้ว
เออ มีชิ้นใหม่ไหม
เอาออกไปถอยถอยถอยออกไปถอยออกไปเออโตแล้วสามสิบแล้วเล่นอะไรกันโหดูโทรศัพท์จ้องจ้องจ้องอืม
อร่อยอร่อย อร่อย
มีน้ำส้มนะ
หลังกล้อง
เออ
ค่อยเจอกัน อืม
อืม
อืมยกโทรศัพท์เป็นสวนสัตว์ซาฟารีซาฟารีเลย
เออ
มีเป่าเค้กด้วยเหรอพี่
ไหม
คือจะบอกให้ว่าอันนี้นะครับเป็นครบรอบ วันไหนนะพี่ที่ครบสิบปี
ยี่สิบสามมีนาค่ะ
ผ่านมาแล้ว อืม มาดามฟินเนี่ยอยู่กับพวกเราเนี่ยมาสิบปีแล้วนะครับผมก็คือว่า ถ้าของไม่ได้คุณภาพไม่ดีจริงเนี่ยอยู่ไม่ได้แบบนี้หรอกอืม
아
วันนี้พี่สายมาด้วย พี่สายสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะ
พี่สายนั่งได้ไหมพี่ตรงนี้
นั่งได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดามฟิน
มาดาม
แล้วก็บอกว่าน้ำหนักขึ้น
กามินทำไม อันนี้บอกกามินก่อนค่ะพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอ่าพูดภาษาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลยพิมพ์ให้
Oh. Oh, thank you, Garmin, for making many Thai people happy. You always put smile on our face, and we all hope to see you and next work together. Live on TikTok more. It's too cute when you guys are together. Next, thank you, Charlie. Thank you.
Thank you.
Me made Charlie. Thank you, ขอบคุณค่ะ Thank you so much, Charlie. Charlie Company, thank you. Madam Pin, thank you. ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าผมกับพี่สายเนี่ยเจอกันมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ my sister น่ารัก very very น่ารักมากๆ
Yes.
พี่สาย
Yeah.
อ่า
ก็ต้องต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณแน็กกับกามินแน็กกับกามินมากๆนะคะ ที่สำคัญมีก่อนที่พี่ทรายจะมาเจอแน็กเนาะคือคนฝากมาเยอะมากว่าแน็กขอบคุณมากๆที่บอกวันนี้สร้างรอยยิ้มให้คนไทยเยอะมากนะคะแล้วก็อยู่ support อยู่ตลอดเวลา
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมกับพี่สายนี่คือเจอกันตั้งแต่ผมก็ตั้งแต่ช่วงนานแล้วสักพักหนึ่งก็ได้แบบทำหลายงานมาก
ใช่ค่ะ
พี่สายก็ให้ผมได้ทำเพลงด้วย
ใช่นะคะ
นี่มีให้ผมทำอีกไหมพี่เพลง
เอาทำไหมล่ะ
ทำเลยฮ่า
เอาทำได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็วันนี้มีของขวัญมาให้แน็กกับกามินด้วย
ว้า
นี่
ว
Oh my god.
อ่าอันนี้
Oh, ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
ลองดูก่อนลอง ดูก่อน
Thank you ขอบคุณค่ะทุกคนจริงๆ
ขอบคุณครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
มาดามฟิน C E O my kind เยอะๆนะคะทุกคน
สาธุ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปแกะดู ขอบพระคุณมากนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
พี่ไซ
Thank you.
แป๊บนึงผมขอทำก่อนก็คือว่าอย่างมาดามฟินนี่คืออยู่สิบปีแล้วเหรอพี่
ค่ะ สิบปีแล้วค่ะ
แล้วอยู่ที่แฉกี่ปีแล้วเหรอพี่
อยู่ที่แฉหกปี
หกปีแล้วนะครับผม
ใช่อยู่ที่แฉหกปีใช่ค่ะก็วันนี้นะคะใส่ก็เหมือนเป็นตัวแทนคนไทยนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกคือใส่ก็ไม่ไม่ได้รู้จักเลยนะคะพอมาพอมาเริ่มดูปุ๊บวันๆฉันก็ไม่ทำอะไรฉันก็นั่งดูแน็กกับกามินตลอดนะคะก็วันนี้มาเจอแน็กกามินคนอ่าลูกน้องอ่าลูกเรียกว่าพนักงานมาดามฟินเนาะแล้วก็คนรู้จักนะคะพอรู้ว่าเราจะมาเจอแน็กกับกามินก็คือทุกคนพูดแบบว่าพี่ทรายฝากกอดน้องด้วยนะฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะขอให้ให้เราได้เห็นภาพแบบนี้น่ารักน่ารักตลอดไปนะคะ
อยู่กันนานมากๆแล้วนะครับผม ครับ ติดดู โอ้ ครับผม ใช่โอ้สาธุ
ขอบคุณค่ะ
พี่สายบอก you น่ารักน่ารัก
ค่ะเรียบร้อย
everyday everyday โอเค
Yeah, okay.
อ่า
ตัวตัวตัวจริงสวยกว่าในคลิป
Thank you ทุกคน
นี่เหมือนกันที่เวลาทุกคนพูดนะครับเวลาเว้นใคร
ตัวตัวจริงสวยกว่าในคลิปน่ารักมาก
เจอกามินทุกคนจะบอกว่ากามิน real you so beautiful beautiful
เรียว
ใช่
มากๆเอ่อ
แล้วก็แล้วก็มี
ตัวจริงน่ารักจริงๆตัวจริงสวย
แล้วก็มีซินแสคนหนึ่งซินแสที่ดูบ้านให้พี่สายเขาบอกว่าตาน้องกามินอ่ะคือตาอย่างนี้เลยนะตาสวยมาก
ครับ ใช่ครับผม ตาก็เป็นเสน่ห์ก็จะเหมือนตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าไป
I I beautiful
เยอะเยอะเยอะไอ
Ah,
yes
ใช่
เอ่
yeah, thank you ขอบคุณค่ะ
อ
ขอถ่ายรูปสามคนได้ไหมคะ
ได้ครับ ที่ทุกคนหลงคุณ เนี่ยส่วนหนึ่งก็มีด้วยเฉพาะดวงตาของคุณเออ
โอเคค่ะ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง ขอ
โอเคค่ะ
ก็ดูพี่แซมผมยังหลงจน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
จนจนขอบคุณมากครับผม
พี่แซมรับจบอีกแล้ว
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับยอดขายวันนี้นะ
หลงมาก
ทุกค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นสวยนะคะจริงๆกูขอบคุณค่ะ
พี่แซมหลงมากกว่าเมียปะ
พี่แซมเนี่ยยัง
หลงมากกว่าเมียที่บ้าน
หลงกามินมากกว่าเมียเขาอีกก็ดูดิ
หลงจนลืมสาว
ตาเขาเยอะหมดแล้วเนี่ย
พี่แซมรับจบวันนี้พี่แซม
เออ ก็คือจะบอกว่าหลายคนเนี่ยหลงรัก อ่า anybody people everything every day เนี่ย
Love.